ใส่อีกจักว่าบักฟัก
เด็ดผักตู้กัน
อย่าฟ้าวใส่ค่ะให้มันอันนี้ก่อนปกติข้อยสิเอาบักนาวใส่
บ่ไปเด็ด บ่ไปเด็ดบ่ได้ไป เอาเบี่ยงโตไปทางพุ่นกันทางข้างเออ โอ้ยมีไง ไม่มีด่าดอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคนในตอนเช้านะคะ อาหารเช้าของเรามื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะลำไยสิพามาเฮ็ดนะคะ แกงฟักทอง เอ้อบ่แม่น <laughs> เว้าผิดอีกแล้ว แกงฟักค่ะทุกคน แกงฟักแฟงนะคะ เออ หรือว่าอ่อมนั่นแหละค่ะทุกคนใส่หมูเนาะค่ะครั้งที่แล้วลำไยใส่ไก่เนาะอันนี้ใส่หมูค่ะทุกคน เครื่องปรุงก็คือเก่าเลยค่ะทุกคนก็จะมีนี่แหละค่ะอ่าตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้นะคะตำใส่กันนะคะเออใส่บักพริกนำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ เครื่องปรุงเราก็ง่ายๆคือเก่าล่ะค่ะ ใส่น้ำปลานะคะปลาแดก นะคะ เออผงชูรสนิดหนึ่งนะคะทุกคน เออ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็คนเข้ากันแล้วก็ เอ่อแล้วก็เอามาค้างเตาไฟนะคะ ทุกคนแล้วก็คนคนคั่วเขาเอิ้นว่าคั่วนั่นล่ะค่ะทุกคนคั่วเพิ่นให้หอมๆเลยค่ะเพิ่นสิมีกลิ่นหอมของตะไคร้นะคะตะไคร้เพิ่นสิหอมขึ้นมาเลยค่ะทุกคน เออ ตะไคร้นี่สิดับคาวนะคะสิแบบเฮ็ดให้หอมนะคะ ทุกคนหอมกลมกล่อมเนาะค่ะเออแล้วก็หอมกับปลาร้านำค่ะ อันนี้ลำไยใส่ปลาร้าดิบนะคะปลาร้าที่แม่เพิ่นเฮ็ดเองเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่แบบอาหาร เมนูไทบ้านอาหารพื้นบ้านเราเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นแกงอ่อมนี่ลำไยเฮ็ดแนวนี้ล่ะค่ะทุกคนแซ่บนะคะ เออ เฮ็ดซดน้ำร้อนร้อนน่ะค่ะเราคั่วคั่วหอมหอมอย่าฟ้าวใส่น้ำนะคะคั่วให้เพิ่นหอมซะก่อนนะคะ พอคั่วให้หอมแล้วเราค่อยเอาน้ำใส่ค่ะทุกคน เออเอาน้ำใส่ให้เพิ่นฟดเดือดแล้วนะคะเราก็จั่งเอาฟักแฟงนะคะเอาบักฟักเรานั่นล่ะค่ะใส่แล้วก็ตุ๋นต้มให้เพิ่นเปื่อยนะคะเออแล้วก็ชิมรสชาตินะคะก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะทุกคนอันนี้เฮ็ดง่ายๆเบสิกมากๆเลยค่ะเออคันถ้าอ่อมใส่ผักใส่หยังเราก็เบิ่งว่าผักอันใดเราคันพวกผักธรรมดาเราก็พอคั่วเสร็จแล้วเราก็เอาผักใส่เลยนะคะแล้วก็เอาน้ำใส่ฟดแล้วก็เอาเลยแต่อันนี้เป็นอั่นฟักแฟงเนาะค่ะเป็นบักฟักแม่นไหมคะเพิ่นสุกยากเราก็เลยต้องเอาน้ำใส่แล้วก็ค่อยเอานี่นะคะทุกคนแม่ก็เอาน้ำใส่หยอดน้ำใส่จักหน่อยหนึ่งนะคะอืมอันนี้จะใส่หลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าลำไยสิซดนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นหวัดค่ะทุกคนเป็นหวัดเจ็บคอยังบ่ได้เซาเด้อค่ะยังบ่ได้ไคแหน่อยู่แบบว่าลำไยบ่ได้กินยาเนาะค่ะเออเสียงก็ยังแหบแล้วก็ยังเป็นหวัดอยู่ลำไยก็สิให้เซาตามธรรมชาตินะคะนี่ค่ะพอเอาน้ำใส่เสร็จแล้วเราก็เอาบักฟักใส่ค่ะทุกคนเออน้ำฟดนะคะทุกคนแล้วก็ฟักใส่แล้วก็เอาทิ้งไว้ประมาณสักสิบสิบห้านาทีค่ะทุกคนสี่สิบห้านาทีนะคะนี่ค่ะพอเพิ่นฟดได้ได้ที่แล้วนะคะเราก็มาชิมรสชิมชาติค่ะทุกคนคันจางคันหยังก็เอาเอ่อน้ำปลาใส่หรือเอาปลาแดกใส่อีกจักหน่อยหนึ่งนะคะเนาะให้นัวๆก็มักปรุงรสตามใจชอบล่ะค่ะทุกคนเออเมนูง่ายๆเมนูไทบ้านอีสานบ้านเราเนาะค่ะแต่ลำไยมักกินแกงฟักเด้อค่ะทุกคนเพิ่นสิหอมนะคะบักฟักแถวบ้านเรานี่หอมหอมค่ะทุกคนเออเพิ่นสิหอมมีเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะค่ะบักฟักหน่วยกลมๆได้ไหมคะทุกคนเออนะคะพอเราได้ที่แล้วแม่นบ่คะนี่เราก็เบิ่งว่าบักฟักสุกไปนะคะเพิ่นก็สิหอมเลยค่ะหอมมากเลยค่ะทุกคนคันอยากลำไยอยากให้ได้กินนะคะ <laughs> เออแต่บ่ได้กินคือก็ได้กินนี่คือหอมหอมค่ะทุกคนเออบัดนี้เราก็ใส่นี่ล่ะค่ะทุกคนที่ขาดบ่ได้ก็คือใบแมงลักนะคะหรือผักอีตู่บ้านเรานี่ล่ะค่ะทุกคนคันมีต้นหอมนะคะก็ใส่ต้นหอมนำก็ได้ค่ะแต่อันนี้บ่ได้ใส่ต้นหอมเนาะค่ะแบบเราเฮ็ดตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะเฮ็ดตามเอ่อผักที่เรามีล่ะค่ะต้นหอมบ่ได้ไปซื้อเนาะค่ะอันนี้คือเราเฮ็ดตามตามเมนูตามของที่เรามีเลยค่ะทุกคนแบบเป็นเมนูที่เอ่อง่ายๆแล้วก็ประหยัดประหยัดนะคะ <laughs> เออคันใส่ต้นหอมก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่มักไผมักมันเนาะค่ะอืมแบบเรามีอิหยังเราก็ใส่ไปนะคะทุกคนเออแล้วแม่ก็ใส่นี่แหละแค่ผักอีตู่นี่แหละค่ะเออ นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย รสชาติได้แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะทุกคน เออ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะคะ หอมหอมค่ะทุกคน เออ แบบแกงแล้วใหม่ๆเนาะค่ะ แกงแล้วใหม่ๆนี่แบบ อุ๊ย ซดน้ำมันร้อนน่ะค่ะทุกคน คันเฮ็ด คันเฮ็ดแล้วใหม่ๆแล้วก็เราก็กินนี่ค่ะ แซ่บเด้อค่ะทุกคน เออ เฮ็ดแล้วใหม่ๆเนาะค่ะ นี่สิแซ่บเลยค่ะนี่ ลำไยก็ตักสองถ้วยเนาะค่ะ เออ ตักสองถ้วย อืม ตักสองถ้วยนะคะ กินอยู่ กินสี่คนค่ะทุกคน ก็จะมีลำไยกับอ้ายชายแล้วก็มีพ่อกับแม่เนาะค่ะเนาะ เออ พากันเฮ็ดแนวกินนะคะ เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารเช้าค่ะทุกคน เออ แล้วก็อันนี้แม่เพิ่นทอด เพิ่นทอดกระดูกหมูค่ะ กระดูกข้างหมู เออ อันเขาเจ้า อั่น เฮ็ดหมูแหมค่ะทุกคน อยู่แถวนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นพูดเนาะค่ะ พูดละห้าร้อยได้หลายหลายค่ะทุกคน เออ ช่วงนี้ก็พากันกินหมูค่ะทุกคน <laughs> เออ อันนี้แม่เพิ่นทอดหมูเนาะค่ะ ทอดเฮ็ดไฟอ่อนๆ กระดูกหมูนะคะ หรือซี่โครงหมูนั่นน่ะค่ะทุกคน กับเนื้อหมูนิดหนึ่งเนาะค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน เออ กินกับข้าว เออ
เต้มันยังขึ้นโดดใส่พ่อ
นะคะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ อันนี้ อุ๊ย หอมมากเลยค่ะทุกคน โอ๊ย มาอยู่บ้านนี่มีแต่แนวกินแซ่บๆค่ะทุกคน ลำไยสิอ้วนบาดนี้ล่ะค่ะ <laughs> เออ นะคะ อีสานบ้านเราเนาะค่ะ อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ อืม เฮ็ดแนวกินแนวอยากยามมื้อเช้า นี่ล่ะค่ะ คันลำไยมีเวลานะคะ ลำไยก็สิได้ถ่ายให้ทุกคนได้รับชม คันบ่ค่อยมีเวลาก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายนะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ เมนูต่างๆจั่งซี้น่ะค่ะ ก็ส่วนมากก็สิ ลำไยก็สิมักเป็นอาหารอีสานเนาะค่ะ พวกอ่อมนี่ลำไยมักมักค่ะทุกคน แกงอ่อมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิมีลาบหมูนะคะ ลาบหมู แกงอ่อม แล้วก็ เอ่อ อิหยังเกาะเขาเอิ้น ปลา แหนมปลานั่นแหมค่ะทุกคน ส้มปลานะคะ เออ นะคะ ทุกคน มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย